สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมไซเบอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาในเกมใหม่กันนะครับ เกมที่เพิ่งออกมาไม่นานเลยนะครับ นั่นก็คือ Pokemon Unite นะครับ ใครที่เป็นสาวกโปเกมอนเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยลงทั้งใน Nintendo Switch แล้วก็ได้เพิ่งลงใน mobile กันแล้วนะครับ เมื่อไม่นานมานี้เนาะ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Moba นะครับ แต่ว่า มีความแตกต่างจากเกม Moba อื่นๆที่ผมเคยเล่นมาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมก็เล่นมา ประมาณนึงแล้วแหละ ผมยังไม่ได้เล่นเยอะหรอกครับ แต่ว่าผมวันเนี้ยผมจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะเล่นวันนี้เนี่ยก็อยู่ข้างหลังผมเลยนะครับ นั่นก็คือลิซาดอนนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Charizard เนาะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปอธิบาย skill นะครับ แล้วก็วิธีที่ผมเล่นเนาะว่าเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะครับ แล้วก็มันจะเก่งไหมนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูที่โปเกมอนกันก่อนเลยครับ ผมจะอธิบาย skill ก่อนนะ ซึ่ง ของลิซาดอนเนี่ยครับ เกมนี้นะครับ ตัวละครเนี่ยจะมีทั้งหมดอ่าสี่ skill นะ แล้วก็จะ ไม่มีสี่ skill นะ passive skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ active skill อีกสองนะครับ แล้วก็ ultimate skill หนึ่งนะครับ แต่ว่า auto attack ของแต่ละตัวเนี่ย ในโปเกมอนอ่า Unite เนี่ย จะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึง Basic Attack ของลิซาดอนกันก่อนแล้ว หรือว่า Charizard นะครับ ซึ่ง ลิซาดอนเนี่ยจะพ่นไฟนะ ซึ่งทำ damage ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทำ damage เนี่ยมากขึ้นนะ ถ้าศัตรูนะครับ ติดเผาไหม้อยู่การโจมตีของลิซาดอนเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้นะครับ ซึ่งเวลาเราพัฒนานะครับหรือวิวัฒนาการนะครับ เราจะได้ระยะการโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะครับ และข้อควรรู้ของการโจมตีปกติของลิซาดอนนะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยสามารถ auto attack ได้โดยที่ไม่มีอ่า stop animation นะครับ หรือว่า เราไม่มีการหยุดของตัวละครนะครับ ก็คือคุณสามารถกดโจมตีและสามารถเดินไปเรื่อยๆ ในขณะที่โจมตีอยู่ได้นะครับ แล้วก็ต่อให้มันจะเขียนว่าเราเนี่ยเป็นตัวตีใกล้เป็น melee เนาะ ลิซาดอนเนี่ยมีระยะการโจมตีที่ประมาณปานกลางครับ ซึ่งคุณสามารถใช้การที่คุณไม่มี แอนิเมชันการหยุดเนี่ยกับการโจมตีระยะกลางเนี่ยและ เอ โอ อี เนี่ยทำ damage เรื่อยๆ แล้วก็เว้นระยะเพื่อทำ damage แล้วลด damage ที่ตัวเองได้รับได้นะครับ นี่เป็น trick เล็กๆเนาะ พูดถึง passive กันบ้างดีกว่า passive skill เนี่ยเวลาลิซาดอนเนี่ยเลือดนะครับน้อยกว่าครึ่งหลอดเป็นต้นไปนะครับ คือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย การโจมตีติดคีเนี่ยจะมีโอกาสติดมากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เป็นอะไรที่ทำให้ลิซาดอนเนี่ยเป็น all rounder นะครับ ที่ตีแรงมากนะครับ เราจะพูดถึง skill active กันนะครับ skill แรกเนี่ยก็คือ Flame Burst นะครับ ซึ่งเราจะได้ตั้งแต่เวลแรกเลยนะครับ เป็นร่างแรกเลยนะ ซึ่งการโจมตีนี้ครับเราจะปล่อยนะเป็นการเล็ง skill นะครับ แล้วก็ยิงลูกไฟไปนะครับ ซึ่งการยิงลูกไฟเนี่ยก็ทำ damage ครับเป็น เอ โอ อี เล็กๆเนาะ แล้วก็ทำให้ monster เนี่ย หรือว่าโปเกมอนที่โดนเนี่ยครับติดเผาไหม้นะ แล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการอัปเกรดดีกว่าว่า อัปเกรดอะไรมีอะไรบ้างแล้วอัปเกรดเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ Active Skill จะสามารถอัปเกรดไปเป็นขั้นกว่านะครับ ซึ่งเราต้องเลือกอัพหนึ่ง skill นะครับในนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ Flame Burst สามารถอัพเป็น Flamethrower กับ Fire Punch นะครับ ซึ่ง Flamethrower นะครับจะพ่นไฟนะครับเป็นระยะยาวนะครับ ซึ่งทำ damage รุนแรงนะครับ บอกเลยว่ารุนแรงครับ แล้วก็ทำ damage ทำให้โปเกมอนเนี่ยติดเผาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ของเราช่วงระยะสั้นๆด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดอีกทีนะครับ ก็คือถ้าเราวิวัฒนาการเวลสามเนี่ย แล้วเราอัปเกรดอีกทีนะครับ มันก็จะทำให้ดาท่าเนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะครับ ท่าที่สองครับ Fire Punch นะครับ เป็นการที่เราเนี่ยจะพุ่งเข้าไปใช้หมัดเนี่ยต่อยนะครับทำ damage นะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นการ ซี ซี เนาะ ซึ่งบาง skill เนี่ยถูกหยุดด้วย ซี ซี ได้นะครับ แล้วก็เวลาโดนโจมตีเนี่ยศัตรูที่โดนเนี่ยก็จะติดไฟด้วยครับ ติดเผาไหม้เนาะ แล้วก็ท่านี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ยอ่า ซี ซี เนี่ยหรือว่าอ่า cooldown ของมันเนี่ยจะลดลงนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูท่าสองกันครับ ก็จะเป็น Fire Spin นะ Fire Spin เนี่ยจะเป็นการสร้าง area นะครับ เป็น เอ โอ อี วงกลมเล็กๆเนาะ ซึ่งทำ damage ให้ monster หรือว่าโปเกมอนที่อยู่ในรอบๆตัวนะครับ ซึ่งเวลาโดนแล้วเนี่ยศัตรูเนี่ยจะโดน damage over time นะครับ แล้วก็ลดดาลดความเร็วเคลื่อนที่ด้วยเนาะ ถ้าอัปเกรดนะครับ เราจะเป็น Fire Blast ไม่ก็ Flame Blitz นะครับ ซึ่ง Fire Blast เนี่ยจะทำ damage เป็นวงกลมเลยเป็น เอ โอ อี คล้ายๆท่า Fire Spin นะครับ แล้วก็ทำ damage over time นะครับ แล้วก็ทำให้ติดเผาไหม้เรื่อยๆด้วยครับ โดยลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูนะครับ แล้วก็พออัปเกรดเนี่ยท่านี้จะแรงขึ้นเนาะ เป็น เอ โอ อี นะครับ ซึ่งก็ดีนะ Flame Blast เนี่ยครับ Flame Blitz นะครับ ท่านี้นะครับเราจะพุ่งนะครับ เป็นการล็อกเป้าหมายนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พุ่งนะโดนแน่นอนนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยจะทำให้เราได้เกราะเนาะ แล้วก็โยนศัตรูขึ้นเป็นการ ซี ซี นะ แล้วก็ท่านี้นะพออัปเกรดครับ จะลดความเร็วศัตรูนะครับ เมื่อโดนโจมตีแป๊บหนึ่งนะครับที่ศัตรูโดนโยนนะ ซึ่งดีมากๆนะครับ ท่า ultimate ครับ Unite Move นะครับ ก็คือ Semi Slam นะครับ ก็คือเป็นการเนี่ยจับนะครับศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ทุ่มลงมานะครับทำ damage นะครับ แล้วก็พอเราทำ damage เสร็จเนี่ย เราจะได้เอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย เราจะสามารถบินผ่านทุกการโจมบินผ่านทุกอ่าพวกกำแพงพวกอ่า obstacle ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเวลาใช้ท่าเนี่ย เราจะดิวเราจะทำ damage การโจมตีปกติแรงขึ้นมากครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้ด้วยเนาะ และข้อดีของมันเลยนะครับ ก็คือการที่เราใช้ท่า ultimate เนี่ย มันจะทำให้ลิซาดอนเนี่ยคืนเลือดตัวเองนะครับ ทุกครั้งที่โจมตีนะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่ากดท่านี้ทีเนี่ยแทบจะเป็นอมตะเลยถ้าคุณใช้ถูกจังหวะนะครับ ซึ่งดีมากๆนะครับ ซึ่งผมก็จะมาอธิบายวิธีการเล่นของผมนะ ผมเนี่ยจะอัพเป็น Flame Blitz นะครับ แล้วก็เป็น Flamethrower นะ แล้วก็ส่วน Fire Spin เนี่ยผมจะอัพเป็น Flame Blitz นะครับ ถามว่าทำไมถึงอัพอย่างนี้ล่ะครับ เพราะว่า Flamethrower เนี่ยค่อนข้างดีนะ เป็นท่าท่าระยะไกลนะครับ แล้วก็ทำ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับสำหรับ Fire Punch เนี่ยมันเราไประยะประชิดตัวระยะใกล้นะครับ ซึ่งการที่คุณใช้ Fire Punch เนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ย ถึงตัวคุณง่ายขึ้นเนาะถึงคุณจะเป็น all rounder ก็เถอะ แต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้อึดเท่าพวกตัว all rounder อื่นๆนะครับ คุณต้องใช้ระยะการโจมตี แล้วก็การที่คุณเนี่ยไม่มี cancel animation ตอนหยุดเนี่ย การโจมตีเนี่ย ใช้ตรงเนี้ย kite ศัตรูนะครับ การ kiting ก็คือโจมตีแล้วก็เดินไปด้วยนะทำให้ศัตรูนั้นตีเรายากขึ้นครับ ซึ่งถ้าใช้ได้เนี่ยก็จะดีมาก ผมก็เลยเลือกท่านี้เนาะ ส่วน Flame Blitz เนี่ยเราใช้เพื่อว่า ปกติเนี่ยถ้าลิซาดอนไม่มี ulti เนี่ยมันจะไม่มีการดูดเลือดหรืออะไรเลยนะครับ ก็การที่เรามีโล่แล้วก็มี ซี ซี ไว้เนี่ยมันก็ดีเนาะ ส่วน ultimate เนี่ยก็ใช้ยามคับขันนะ ของที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็อาจจะยังมีของไม่เยอะนะ ผมจะใช้เป็นอันนี้เนาะ Held Item นะก็เป็น Muscle Band นะครับ ซึ่งทำ damage การโจมตีปกตินะครับ แรงขึ้นนะครับ ตามเลือดของศัตรูที่เหลืออยู่นะ ก็ บวก Attack นะครับ บวก damage แล้วก็ Focus Band นะครับ เวลาเลือดเราน้อยเนี่ยมันก็จะฮิวเลือดให้เราเนาะ แล้วก็เพิ่ม Defense ด้วยเนาะ แล้วก็ Scope Lens นะครับ เป็นทำให้การโจมตีปกติเนี่ยที่มีโอกาสติด critical เนี่ยแรงขึ้นนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีสำหรับลิซาดอนครับพอเลือดน้อยๆ เราตีแรงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับที่จะเล่นลิซาดอนเนาะ ส่วน อ่า ส่วน ส่วนเดี๋ยว skill เนี่ยผมจะไปบอกตอนกดเล่นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยนะครับ หาแมตช์ไรนะครับ บอกเลยนะครับว่าเกม Moba เกมนี้นะครับไม่เหมือนเกมอื่นนะครับ ถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยลองโหลดมาเล่นนะครับ กินเวลาตาละประมาณสิบนาทีเองนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกเลนก่อนนะ ก็อ่า item ที่ผมใช้นะครับจะเป็น Movement Speed นะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้ Movement Speed ไม่เอา Heal ไม่เอา Flash หรือว่าเอาพวกว้าพวกอะไรเหรอ ลิซาดอนเนี่ยครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะต้องการ Movement Speed เยอะนะ เพราะว่าเนื่องจากเรา kite ศัตรูได้เนี่ย การที่เราโจมตีระยะกลางได้ แล้วเราวิ่งเร็วเนี่ยทำให้เราเว้นระยะการโจมตีได้ครับทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้ต่อเนื่อง โดยที่เรารับ damage น้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า build นี้ผมว่าโหดนะ ที่ผมเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าโหดนะครับ แล้วก็ลิซาดอนเนี่ยหรือว่า Charizard เนี่ยเป็นหนึ่งใน ห้า ตัวนะครับที่คุณจะได้เลือกเล่นนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าใน ห้า ตัวเนี่ยส่วนตัวนะผมให้ลิซาดอนเก่งที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้เนี่ยเรายังไม่เริ่มเล่นนะครับ ก็อย่าลืมเลือกลิซาดอนมาเล่นกันนะ เพราะว่าเก่งจริงๆนะครับ ผมไม่ได้หลอกนะ ก็อัพ Flame Blitz มาก่อนนะครับ มาถึงนะครับ ตีตัวใกล้ก่อนเลยนะครับ จะเห็นนะครับว่าพอพอผมโจมตีเนี่ยผมสามารถเดินได้เลยนะครับ ผมไม่มีแอนิเมชันที่ต้องหยุดนะครับ เหมือนกับอ่าเพื่อนผมผมนะ จะเห็นว่าผมสามารถตีได้เลยนะครับ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องอะไรนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีนะครับทำให้เราไขได้ง่ายมากเลยครับ แล้วก็มีอีก trick หนึ่งนะมันเราสามารถการที่เราตีไกลๆได้เนี่ย เอ โอ อี เนี่ยบางทีเราแคมป์เนี่ยมันมีหลายตัวสามารถฟาร์มพร้อมกันเนี่ยมันก็เพิ่มให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะ ซึ่งเกมนี้มันไม่มีของไม่มีอะไรเหมือนกับ Moba เกมอื่นนะครับ วิธีการที่คุณจะได้ damage หรือว่าเก่งขึ้นได้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่มาจากอ่าเลเวลทั้งนั้นเนาะยิ่งฟาร์มเร็วก็ยิ่งดีนะครับเลเวลสามนะเพื่อนเราลาดนะครับไม่เป็นไรนะครับ จะเห็นว่าเราเนี่ยทำ damage ค่อนข้างดีนะครับตอนตอนแรกๆเนี่ยเพราะว่าอีกอาจจะเพราะอีกฝั่งไม่ได้แบบมีตัวที่โหดมากขนาดนั้นนะครับ ต้นเกมเนาะพอเราเลือดน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็ถอยก็ได้ครับแล้วก็ฟาร์มนะเพราะว่าศัตรูมันมาแล้ว ตัวผึ้งเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ไวมากเลยนะเพราะว่าเราตี เอ โอ อี นะจะเห็นได้ว่ามันฟาร์มไวมากเลยครับนะครับเดี๋ยวเราเอาเป็น Flamethrower นะครับ เก็บเลือดทีนึง เน้นฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยหน้าที่สำคัญของเราเลยคือทำเกมตอน mid game นะครับ mid game ก็คือจะหลังห้านาทีไปเนาะแล้วก็ late game ครับตอนสองนาทีสุดท้ายเนาะซึ่งเราที่เป็นลิซาดอนเนี่ยที่มีความเก่งตอน late game เยอะเนี่ยเราควรทำหน้าที่เก็บแต้มตอนนั้นครับ ตอนต้นเกมแต้มอาจจะอ่าเราอาจจะช่วยเพื่อนได้ครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ทำหน้าที่อะไรมากครับ พยายามฟาร์มเยอะๆก่อนครับมีศัตรูมานะ เราจะฟาร์มเราจะพยายาม kite ทั้งแคมป์แล้วก็ kite ศัตรูด้วยนะครับ พยายามใช้ Auto Attack ให้เป็นประโยชน์นะครับ การที่เราไม่มี Cancel Animation เนี่ยตอนหยุดเนี่ยมันดีนะครับ ต้องควรใช้นะครับให้เป็นประโยชน์นะนะครับอ๋อเป็น Fire Blitz นะครับ Flame Blitz นะครับ สักอย่างนะ <laughs> ถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางที เราจะเน้นฟาร์มก่อนนะ ซึ่งเราพยายามเวลสิบให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเวลสิบก่อนอ่าห้าถึงหกนาทีได้เนี่ยคือดีมากๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มข้างบนต่อนะ ก็จะไปช่วยข้างบนด้วยนะครับ เพราะว่า มีมอนเกิดแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมถือว่า Pokemon Unite เป็นเกมโปเกมอนที่เล่นไม่ยากนะครับ พอเราเวลเก้าเวลสิบแล้วนะครับ เราจะมี ulti ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะเริ่มเก่งแล้วครับ ไม่ใช่แค่เริ่มเก่งนะครับ คือเก่งเลยแหละ ไม่ได้ออกเชิงเริ่มเก่งแล้ว เก่งเลยนะครับ ช่วงเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำการ นี่นะโยนนะ ก็เกมนี้ครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะวิธีชนะก็คือการที่เราโยนห่วงเนี่ย โยนบอลเข้าห่วงเนี่ย แล้วได้แต้มเยอะตอนรวมเกมเนี่ย เยอะที่สุดนะครับ ฝั่งไหนเยอะกว่าก็คือชนะนะ เราจะเห็นเพื่อนนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ สวยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมเวลเวลค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าเราเน้นเราเน้นฟาร์มก่อนนะ เพราะว่า เกมนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าแต้ม late game เนี่ยมีผลกว่าแต้มต้นเกมมากๆเลยนะครับ แบบ มากแบบมากที่สุดเลยครับ คือต่างต่างกันมากเลย เพราะว่า late game เนี่ยจะมีการคูณสองของแต้มนะ ซึ่งมันมีผลมากนะครับ การที่เรา คุม late game ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีนะ ถ้าเราทำได้นะ จะเห็นว่า damage เผาเนี่ยเราแรงมากเลยนะครับ ก็พยายามเก็บแต้มนะครับ แล้วก็ โยนห่วงนะ เกมก็ gameplay ง่ายๆนะครับจริงๆ ส่วนมากก็จะมี trick เล็กๆน้อยๆของแต่ละตัวมากกว่านะ เรื่อง game sense เนี่ยผมว่า ไม่ค่อยยากนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายนะ ใครที่ไม่เคยเล่น Moba เดี๋ยวผมว่าเกมนี้น่าจะถูกใจคนที่ไม่เคยเล่นนะ น่าจะเปิดใจกับ Moba ได้เยอะเลยแหละ ไปนะครับ โอ้พลาดนะครับ ไม่เป็นไรนะ นิดหน่อย ถ้าพุ่งเนี่ยเราสามารถใช้ข้ามกำแพงได้นะ ถ้ามีศัตรูอยู่อีกฝั่งนะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะครับ ควรรู้นิดนึงนะ ถ้า ulti เนี่ยควรใช้ตอนเลือดน้อยๆนะครับ ถ้าเราเลือดน้อยๆเนี่ยให้เราเริ่มกดใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันฮิวเราเนาะ แล้วคือใช้ ulti เนี่ยแทบจะแทบเรียกได้ว่าเราเนี่ยแทบจะเป็นอมตะเลยนะครับ ต้องพูดจริงๆนะ ค่อนข้างชิลนะครับเกมนี้ยังไม่ยากเนาะ กดผิดนิดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับ ลิซาดอนเขาใช้ ulti นะครับเดี๋ยวผมใช้ ulti บ้างครับ พอเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับแนะนำว่ากดใช้ ulti นะครับเพราะว่ามันจะ heal เรานะครับแล้วก็ตอนที่เราบินเนี่ยเราจะไม่โดน skill บาง skill ด้วยนะพวกที่เป็นท่า skill ที่อยู่ เขาเรียกไง ถ้าอยู่ข้างใน โอ้ตายนะครับไม่เป็นไรครับ พวก พวกอ่า skill ที่อยู่ข้างในนะครับ skill ที่เป็นลงที่พื้นเนี่ยจะไม่โดนของลิซาดอนตอนบินนะเป็นข้อควรรู้นะครับ ซึ่งมันจะมี skill บางตัวนะครับที่โดน damage ที่พื้นนะลิซาดอนตอนบินจะไม่โดนนะครับ มันทำให้ลิซาดอนนั้นอึดด้วยนะครับแล้วก็มีดูดเลือดนะครับเป็นอะไรที่ดีมากนะ วิธีการเล่นก็ได้ง่ายครับฟาร์มนะ เวลเก้าเวลสิบเนี่ยเริ่มทำเกมนะครับ ช่วงแรกเนี่ยพยายามฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับยิ่งคุณเวลเร็วได้เยอะแค่ไหนนะบอกเลยนะครับว่าคุณมีประโยชน์ต่อทีมมากขึ้นนะเดี๋ยวเราจะ late game แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะรอสองนาทีครับเราจะเก็บแต้มรอนะครับเพราะว่าสองนาทีเนี่ย late game มันจะได้แต้มคูณสองเนาะซึ่งเราก็ควรเก็บแต้มไว้เยอะๆนะครับโยนทีเดียวมันจะได้เยอะๆเลยนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนเอา เอา buff ก่อนนะครับตอนนี้เราจะ ตึงมันไว้นะ เขาไปเอาแย่ง buff กันครับ ทีมตรงข้ามยอมแพ้เนาะ ก็จบแล้วนะครับ อ่า <laughs> มาแบบเกมง่ายๆเนาะชนะง่ายๆนะอันนี้มันชนะขาดไปหน่อยครับเดี๋ยว ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไวนะครับแล้วก็เร็วมากเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นะครับจบไปแล้วนะครับกับเกมของ Pokemon Unite ครับน้องใหม่แห่งวงการ Moba นะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าเกมเนี่ยมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่โดดเด่นมากๆนะครับทั้งธีมโปเกมอนเนาะตัวของตัวละครเอง gameplay เองเนี่ยก็มีความโดดเด่นนะครับคนที่ไม่เคยเล่น Moba เนี่ยมือใหม่นะผมเชื่อเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่เริ่มต้นที่ดีนะครับ แล้วก็ การเล่นนะตัวละครหลากหลายตัวเนี่ยมีการเล่นที่แตกต่างกันนะซึ่งผมก็อยากศึกษาแล้วก็เล่นลองทำ Guide หรือว่าทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าใครชอบคลิป Pokemon Unite เกมเกมนี้นะครับให้ผมทำอีกนะครับก็เม้นไว้หน่อยนะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับผมจะได้ทำคลิปอย่างนี้ต่อๆไปนะซึ่ง ก็ต้องฝากไปนะครับกับเกม Pokemon Unite น้องใหม่ที่เพิ่งมาไม่นานนี่เนี่ยใครสนใจก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับซึ่งเกมเนี่ยค่อนข้างจะสนุกเลยนะ ก็วันนี้นะครับไซเบอร์ก็คงจะต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย